สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะเราเจอกันช่วงเย็นๆนิดนึงนะคะเพิ่งเตรียมส่งมอบเสร็จนะคะวันนี้เราเจอกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ซึ่งคันนี้จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ก็วันที่สองกรกฎาคมนั่นเองนะคะ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะรีบรีวิวนะคะ แล้วก็รีบเก็บเนาะอืมขอก็จะเป็นแบบ ขอไปไวๆนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ที่จะพาทุกท่านไปรับชมค่ะ เป็นรถรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ไม่ได้ออกแบบเดิมๆนะตัวนี้ ใส่ฝาครอบล้อเพิ่มเติมก็ถือว่าจบหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันกับคันนี้ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ใส่ฝาครอบล้อแบบนี้ก็ถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกัน แต่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมรุ่นนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ใส่ฝาครอบล้อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้ตอนนี้ปีใหม่อยู่กับรถรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ค่ะ เดิมๆเป็นล้อกระทะนะ แต่ตัวนี้ใส่เพิ่มเติมในส่วนของฝาครอบล้อให้ลูกค้าด้วยค่ะ ถือว่าจบหล่อมากๆเลยนะคะ คือถ้าจะเป็นล้อกระทะออกไปก็จะลนๆนิดนึงนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ ฝาครอบล้อให้คุณพ่อไปใช้งานแบบเดิมๆดีกว่าค่ะคือคุณพ่อไม่อยากใส่แม็กด้วย <laughs> ถ้างั้นก็เลยแนะนำเอาเป็นแบบนี้ก็ถือว่าหล่อหล่อไปอีกแบบนึงนะคะ หล่อเรียบๆเนาะ ตัวนี้นะคะ วันนี้หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ลาละ <laughs> ลาลา ราคารถนะ ปรับเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ คันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ อืม เพิ่มมา ห้าพัน บาทนะคะ เศรษฐกิจเงินเฟ้อนิดนึง เพิ่งได้รับแจ้งข่าวสารมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ว่าราคารถรุ่นนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ราคาเฉพาะตัวรถตอนนี้คันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาดู detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อน กระจังหน้า Double Dimension ค่ะ สี two-tone มีลักษณะเป็นสีดำ metallic ค่ะ ตัดกับสีเทา dark grey นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะอืมผสมผสานกับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของไฟหน้านะคะ รุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ หรือบ้านเราเรียกง่ายๆก็ไฟตาเพชรหรือไฟธรรมดานะ <laughs> ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ให้แยกจากโครมด้านบนมาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวนอนรับกับในส่วนของช่องที่เรามีไว้สำหรับใส่ไฟตัดหมอกได้ด้วยนะคะอ่า สีขาว Siberian White หล่อวิงไว้จริงๆค่ะ อืม โดดเด่นมากนะคะ สวยงามเนาะ ตัวนี้ค่ะ หนึ่งจุดเก้า เอส นะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาโลโก้ Space Cab เป็นสติกเกอร์ กระจกมองข้างซ้ายขวาค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะคะ ดำด้านเนาะ มองมุมนี้นิดนึงค่ะ มาพร้อมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะคะ รีบๆรีวิวนะ เดี๋ยวฝนจะตกใส่ บั้นท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นหลอด multi-reflector ดีไซน์เอกลักษณ์ประจำรุ่นของพลานุภาพพลิกโลกนะคะ แล้วก็ ดี ดี ไอ เป็นสติกเกอร์ค่ะ มือจับด้านหลังเป็นดำด้านนะคะ ด้านนี้โลโก้ Isuzu D-Max ก็เป็นสติกเกอร์อยู่ กันชนท้ายรุ่นนี้เป็นเกรด S ยังไม่มีจากโรงงานมาให้นะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างนะคะกับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส แบบเดิมๆ ใส่ฝาครอบล้อแบบนี้ก็ถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ เปิดมาด้านในค่ะ ในส่วนของแผงประตูค่ะ จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของคอนโซลรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ซ้ายขวาเนาะ เครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่นขนาดหนึ่งดินค่ะ ใส่ ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้ แอร์ manual สามจุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์และน้ำยาแอร์นั่นเอง เกียร์หก speed นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในส่วนของเกียร์ถอยเอามือสอดดึงวงแหวนขึ้นดันไปด้านหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมดีไซน์ล่าสุดเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ปีกข้างสองข้างจะมีขนาดใหญ่เวลาเรานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลยนะคะ Open Cab นะคะ แคปเปิดได้ทุกรุ่นแล้วกับ All New Isuzu นะ อ่า ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ เปิดช่องแคบเออปิดช่องแคบปิดประตู ดูเครื่องยนต์นิดนึง เหมือนฝนจะเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน สำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์พันเก้านะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก และในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้ค่ะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า S ใส่ฝาครอบล้อแบบนี้ก็ถือว่า หล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หล่อเรียบๆไม่เปลืองงบประมาณด้วย <laughs> สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยสัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีนึง ให้เรื่องการออกรถ อีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลองโทรหรือ inbox เข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย